เลือดเย็นอะไรไม่งั้นอ่ะ ครูไม่ได้สอบ midterm นะครูจะใช้คะแนนจากสอบย่อยทุกครั้ง ถ้าสอบ midterm ครูต้องเอาทุกอันมารวมกันหรือหรือว่าเธออยากจะสอบ midterm เออแบบนี้แหละ midterm ยิ่งจะมีตัว weight คะแนนลงหนักเข้าไปใหญ่ อันนี้ยังแบบได้ค่อยๆจำนะ อ่ะนักเรียนครูบอกแนวไปเลยห้าข้อ จะสอบแล้วบอกไปด้วยว่าจะออกอะไรบ้างห้าข้อ ข้อแรกออกเหมือนให้คะแนนฟรีอะลูก นักเรียนบอกหนูอยากเห็นจังเลยข้อที่ครูบอกว่าง่ายเนี่ย อ่ะครูจะออกข้อนี้ข้อแรก ตัวอย่างที่สามสิบสอง ครูอาจจะเป็นจำนวนคี่แล้วก็บอกว่าให้หาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เหมือนให้ฟรีอ่ะ ในมีได้ยินเสียงครูไหมลูกถ้าได้ยินกดปุ่มยกมือหน่อย โอเค อ่ะทีนี้ ข้อที่สองมันมีห้าข้อเนาะ ข้อแรกตัวอย่างที่สามสิบสองนะ อ่ะ นักเรียนข้อ ข้อนี้ที่ใช้อนุกรม telescopic เนี่ย telescopic คืออนุกรมนี้ตัดพจน์ตรงกลางออกเนาะ ข้อที่สามเหมือนบอกข้อสอบไปเลยเพราะว่ามันยากไปจำ pattern มาให้ได้ อันนี้ข้อที่สองนะ ข้อที่สามคือข้อนี้ลูก แต่แต่ข้อที่สามมันไม่ใช่สามยกกำลังสองมันคือสองยกกำลังสองไปดูมาเลย แล้วจำ pattern มาเขียนให้ได้ เข้าใจที่ครูบอกนะ ก็คือจากสามเนี่ยเปลี่ยนเป็นสอง ทำคะแนนข้อนี้ให้ได้เพราะว่าข้อนี้มันซับซ้อนนั่นแหละคือที่ที่บอกขนาดนี้เพราะอยากให้นักเรียนจำวิธีเหมือนทำทำให้ได้อะลูกครูจะเปลี่ยนจากเลขสามเป็นเลขสองให้เลยเหมือนบอกโจทย์ไปแล้วเพราะฉะนั้นหนูจำ pattern มันเขียนลงมาให้ได้ อย่างน้อยให้ไปทำคือใจครูเนี่ยอยากให้เราไปทำความเข้าใจกับข้อนี้แค่นั้นเอง อ่ะข้อที่สี่ คือข้อที่ครูกำลังจะสอนอันนี้ง่ายบอกไว้ก่อนเพราะว่ามันจำสูตรแค่นั้น อีกข้อหนึ่งอะไรนะแป๊บหนึ่ง อันนี้ข้อที่สี่ครูจะถาม ไม่ข้อใดก็ข้อหนึ่งในสองข้อนี้ เนี่ยข้อสี่เดี๋ยวมันมีอีกข้อหนึ่งนะมันมีห้าข้อแป๊บหนึ่งนะขอเปิดไปดู ที่บอกหกทับสี่ไว้ เออนี่แหละลืมว่าข้อสองคืออันไหนที่บอกไว้อ่ะ อ๋ออันนี้ ตัวอย่างที่สามสิบเก้าเนี่ยอีกข้อหนึ่ง เป็นห้าข้อ อ่ะทวนให้นะ มีตัวอย่างที่ ง่ายสุดเลยก็คือ สามสิบสอง ตัวอย่างที่สามสิบสองข้อหนึ่ง เราจะได้แบบคุณรู้ว่ามันอาจจะมีสองรายวิชาเราจะได้ไปอ่านมาเจาะๆเลย ตัวอย่างที่สามสิบสองตัวอย่างที่ สามสิบเก้า ตัวอย่างที่สามสิบเก้า อ่า ตัวอย่างที่สี่สิบเอ็ดแต่บอกไปแล้วนะว่าโจทย์คือเปลี่ยนจากเลขสามที่เป็นเลขยกกำลังอันสีชมพูเนี่ยเป็นเลขสองนี่คือบอกเลยแต่เขียนมาให้มันถูกด้วย อ่าเธอจะไปหามาก็คือหามาเลยแล้วจำมาด้วย ห้ามเอามาลอกเพราะคุณจะเดินวนอยู่ตลอด คุณจะจับตามองเป็นอย่างดี อ่า แล้วก็ตัวอย่างที่สี่สิบสาม ตัวอย่างสี่สิบสามแล้วก็ ข้อสี่อีกข้อหนึ่งข้อ ก็คือตัวอย่างสี่สิบห้า สี่สิบหกเนี่ยที่ครูกำลังจะสอนเนี่ยอ่าตั้งใจฟังเด้อเท่านั้นวันนี้เริ่มสอนเลยนะ บอกแนวไปหมดแล้วนักเรียนในทฤษฎีบทที่หกอ่ะเขาบอกว่ามันจะมีหลักการในการหาแบบรวดเร็วที่พวกเราสามารถจำไปหาคำตอบได้ว่าไงลูก มีอะไรสงสัยไหม อ่ะก็คือถ้าสมมุติว่าเรารู้ว่าอนุกรมเนี่ยมีที่มันมี เอ หนึ่ง เป็นพจน์แรกและมี R ที่เป็นอัตราส่วนร่วมเนี่ยถ้าเรารู้ค่า R อ่าถ้าเรารู้ค่า R ถ้า R น้อยกว่าหนึ่ง เราสามารถหาอนุกรมได้คือโดยใช้สูตร เอ หนึ่ง ส่วนหนึ่งลบ R อ่ะ ง่ายๆเลยจดไว้ absolute R น้อยกว่าหนึ่ง เอส เอ็น จะเท่ากับ เอ หนึ่ง ส่วนได้หนึ่งลบ R แต่ถ้า absolute R มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง แปลว่านักเรียนลองนึกถึงลิมิตอะลูกลิมิตที่มันมีค่ามากที่มีอัตราส่วนมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นไง เพิ่มขึ้นไปตาม infinity ใช่ไหมซึ่งมันก็จะเป็นยังไงลูก หาค่าไม่ได้ อันนี้ลู่ออก เอ้ยลู่เข้าแล้วก็ลู่ออก ตามนี้นะ สรุปให้สองอัน แล้วเดี๋ยว สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ครูจะเลือกมาออกข้อใดข้อหนึ่ง เพราะฉะนั้นไปทำความเข้าใจมาทั้งสองอัน มันจะมีข้อหนึ่งที่ต้องใช้สูตร คือมี r มากกว่า เอ้ย r น้อยกว่าหนึ่ง absolute r น้อยกว่าหนึ่ง คำว่าน้อยกว่าหนึ่งอ่ะ พอมันมาเป็นเศษส่วนนะลูก ให้เราสังเกต ถ้าเศษน้อยกว่าส่วน แปลว่ามันจะมีค่าน้อยกว่าหนึ่งใช่ไหม แต่ถ้าเศษมากกว่าส่วนอย่างเช่น สามส่วนสองอย่างเงี้ย พอหาออกมามันมีค่ามากกว่าหนึ่งอยู่แล้ว แต่ถ้าสองส่วนสามมันมีค่าเป็นยังไงลูก น้อยกว่าหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหม เพราะว่าจำนวนสองตัวเศษคือตัวที่จะต้องเอามาแบ่งออกเป็นสามส่วนอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นวิธีสังเกต สังเกตแบบนี้ คำว่า r น้อยกว่าหนึ่งครูคงไม่มาแบบ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า อะไรแน่นอน มันมาแบบเศษส่วน เข้าใจที่ครูพูดเนาะ เออ อ่ะ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างที่ สี่สิบห้า ลูก ตัวอย่าง สี่สิบห้า บอกว่าจงพิจารณาว่าอนุกรมต่อไปเนี้ย หนึ่ง ลบสองส่วนสามบวกสี่ส่วนเก้าบวกแปดส่วนยี่สิบเจ็ดนักเรียนไหนลองมองซิข้างบนกับข้างล่างมีความสัมพันธ์กันยังไง ยังไงเอ่ย อ่ะ เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ สองส่วนสามใช่ไหม อ่า โอเค แปลว่าอันแรกเนี่ย เราอยากจะหา r เราบอกว่าเราจะใช้สูตรเราจะหา r เราหา r จาก ใช่ไหม ได้เท่ากับลบสองส่วนสามใช่ไหมลูกค่า r ทีนี้จากจากสูตรบอกว่ายังไงนะ ทีเนี้ยเพื่อความชัวร์บางคนบอกครูมันใช่จริงๆไหมตรงนี้ เราหา r อีกทีนึงได้ไหม ได้เป็น r เท่ากับ สี่ส่วนเก้าส่วนด้วยลบสองส่วนสามอ่ะ มันก็ได้เท่ากับลบสองส่วนสามเนาะ ดังนั้น r เท่ากับลบสองส่วนสาม อันนี้คือหาซ้ำอีกรอบหนึ่งเฉยๆ จากจากสูตรบอกว่าสูตรที่แล้วบอกว่า f r น้อยกว่าหนึ่งใช่ไหม S N จะเท่ากับ a หนึ่งส่วนด้วยหนึ่งลบ r ใช่ไหมลูก เราก็เอา r มาใส่สองส่วนสามใส่ absolute น้อยกว่าหนึ่งจริงไหม จริง ดังนั้น S N จะมีค่าเท่ากับ a หนึ่งคือ อ่ะ เอ หนึ่งคือหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งลบ r คือลบสองส่วนสามอ่ะ หนึ่งส่วนด้วยหนึ่งลบสองส่วนสามเป็นหนึ่งบวกสองส่วนสามเราก็ทำเป็นสามส่วนสามโอเคเราก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ข้างล่างเนี่ย สามส่วนสามอันนี้ได้บวกแล้วลูกบวกสองส่วนสามได้เท่าไหร่ลูก ห้าส่วนสามอย่าตอบ ห้าส่วนหกเอาสามมาบวกกันเด้อ อ่ะได้ห้าส่วนสามใช่ไหม หนึ่งส่วนด้วยห้าส่วนสาม ห้าส่วนสามดังนั้นคำตอบ เอส เอ็น ก็คือสามส่วนห้าเนาะไม่งงเนาะ งงไหม ห้าส่วนสามพลิกกลับไปเป็นสามส่วนห้าอ่ะดังนั้นมันถามว่าเป็นลู่เข้าหรือลู่ออกลูก อ่าเป็นอนุกรมลู่เข้าครูเขียนสั้นมากจริงๆต้องมีคำว่าอนุกรมอยู่ข้างหน้า โอเค เนี่ย หาแค่ค่า r พอแล้วเราหาผลรวมได้เลยเราไม่ต้องไปทำแบบสูตรที่ครูพาทำแล้ว เออ แบบที่มันวุ่นวายวุ่นเวอร์อะไรแล้ว โอเค อันต่อไปอ่ะไหนลองทำอันต่อไปเองได้ r เท่ากับเท่าไหร่ ข้อสี่สิบหก R คือเอา เอ สอง ส่วนด้วย เอ หนึ่ง ใช่ไหม เอ สอง คือพจน์ที่สอง เอ หนึ่ง ก็พจน์ที่หนึ่งอย่างเงี้ย ทำไมรู้สึกอยากกินชานมไข่มุกเขาไม่ขายอ่ะ ทำไม อ๋อ มีครูคนนึง ในร้านชานมไข่มุกติดโควิดหรือเปล่า ใช่ใช่มีครูคนหนึ่งติดโควิดตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว หรือเปล่าครูปุ๋ยอ่ะเคยเห็นครูปุ๋ยไปขาย น้ำไหม ครูปุ๋ยที่เขาท้องอ่ะ ครูปุ๋ยสุพรรณษาโกษะน่ะครูที่เป็นครูเกษตรอ่ะ เออเขาอยู่เป็นคุณครูอยู่แก๊งนั้นเหมือนว่าคุณครูเขาติดโควิดครูติดโควิดต้อง เจ็ดแปดคนนะช่วงเนี้ย โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนเด็กติดโควิดเจ็ดร้อยคนเขาหยุดทั้งโรงเรียนเชื่อไหมโรงเรียนเราถ้านับดีๆครูก็ว่าเจ็ดร้อยอยู่นะ ติดทุกห้องไม่มีห้องไหนไม่ติดโควิดลูก ห้องละสองสามคนบางห้องสิบสิบกว่าคน เหมือนห้องอันนั้นอ่ะห้องห้องสี่เขาติดสิบสองคนมั้งสัปดาห์ก่อนเขาเลยหยุดทั้งสัปดาห์ โรงเรียนเราถ้านับดีๆก็ไม่น่าจะต่ำกว่าสองร้อยไหม ช่วงเนี้ยณปัจจุบันเนี้ย แต่ว่าเราไม่ซีเรียสกันแล้วใช่ไหม มันเหมือนเป็นไข้แล้ว ดูแลตัวเองเดี๋ยวก็หาย โอเคอ่ะได้เท่าไหร่ลูก R เท่ากับเท่าไหร่ สี่ส่วนสามเอ๊ะพอได้สี่ส่วนสามปุ๊บเรามองสถานการณ์ออกยัง จาก f r มากกว่าเท่ากับหนึ่ง หาค่าไม่ได้ใช่ไหม เพราะเรามองออกแล้วว่า f สี่ส่วนสามเนี่ยมันเป็นยังไงลูก มากกว่าหนึ่งใช่ไหม อ่ามันมากกว่าหนึ่งมากกว่าหนึ่งเฉยๆยังได้เลยแต่ว่าเวลาเขียนสูตรให้เขียนเท่ากับด้วยโอเคทีนี้เราก็ได้ว่า จะได้ว่าหาค่าไม่ได้ เป็นลำดับยังไง เอ้ยเป็นอนุกรมรู้ออกขอโทษ แค่นี้ เธอคิดว่าครูจะออกข้อไหนสองข้อนี้ <laughs> ข้อสี่สิบห้าแน่ๆครูครูไม่น่าจะออกข้อสี่สิบหกครูจะใจดีเกินไปมันไม่น่าจะเป็น ไม่น่าใช่โจทย์คณิตของครูนะ ครูเอาไป ไอ้สอบห้องแปดเขาวาดรูปสวยมากไม่ตกสักข้อเลยวาดรูปมาทุกข้อแบบวาดรูปแรงเงามาอย่างสวยเลย เออ แบบคาบหนึ่งอ่ะคือไม่เขียนคณิตแม้แต่ข้อเดียว วาดรูปอะไรรู้ไหมชานมไข่มุกกะเพราไก่แซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ย อาจจะ คนเรามีความสามารถที่แตกต่างกันเนาะอย่างว่าแหละ อ่ะตัวอย่างที่สี่สิบเจ็ด ถ้าปล่อยลูกบอลลงจากความสูงมาอีกแล้ว ออกแนวฟิสิกส์ อ่าวาดความสูงก่อน ความสูงกี่เมตร หกเมตร แล้วลูกบอลเนี่ยกระดอนขึ้นอ่ะปล่อยลูกบอลลงมาเด้อหกเมตร ลูกบอลปึ๊บลงมาลงมา แล้วตกพื้นปุ๊บ แสดงว่าตรงนี้เป็นความสูงหกเมตรครั้งแรกแล้วกระดอนขึ้นไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความสูงเดิม อันเนี้ยระยะห่างอันเนี้ยจากตอนแรกอันเนี้ยจะเป็นระยะเท่าไหร่ลูก อันเนี้ยที่ลงมาตอนแรกเป็นระยะเท่าไหร่ลูก หกเมตรใช่ไหม หกแล้วทีนี้พอย้อนขึ้นไปเนี่ย มันจะมีความสูงลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหกเมตรใช่ไหมก็กลายเป็น หก คูณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คืออะไรลูก ลดลงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือเจ็ดสิบห้าส่วนร้อยได้ไหม จากยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลดลงมาแสดงว่ามันเหลือความสูงอยู่เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าใจเนาะครูทำแบบนี้เลยนะ เจ็ดสิบห้าจริงๆมันคือเท่าไหร่ไหนบอกสิ ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ สามในสี่ใช่ไหม อ่ามันกระดอนขึ้นไปสามในสี่แปลว่าอันที่สองเนี่ยความสูงอีตรงเนี้ย มันคือสามในสี่และ อ่าเป็นหกเศษสามส่วนสี่แปลว่าอันที่สามก็ต้องเป็นอะไรลูก ครั้งที่สามก็จะต้องเป็น หกเศษสามส่วนสี่ คูณอยู่กับ เศษสามส่วนสี่อีกรอบใช่ไหม มีใครงงไหม อันนี้คือของครั้งที่สอง ส่วนอันเนี้ยก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันสูงขึ้นมาแต่มันจะมีการเด้งไปเด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลงใช่ไหมแปลว่าความสูงมันจะต้องมีการคูณสองของตรงนี้อันนี้ลงมาระยะทางก็จะเป็นหกเศษสามส่วนสี่ ขึ้นไปเป็นหกเศษสามส่วนสี่ขึ้นลงมาอีกอย่างเงี้ย อ่าโดยที่มันก็ไม่ได้สุดแค่นี้นะมันก็ยังกระดอนไปเรื่อยๆ นี่รูปภาพทีนี้มาดูวิธีคิด เราจะได้ว่าความสูงครั้งที่หนึ่งเนี่ย สูงครั้งที่หนึ่งครูขออันที่มันกระดอนขึ้นไปครั้งที่หนึ่งไม่นับจากการที่ทิ้งลงมาอันนี้คือครั้งที่หนึ่ง นี่ครั้งที่สอง สามไปเรื่อยๆจนถึงครั้งที่ n แสดงว่าอันที่มันทิ้งลงมาครูไม่นับแต่ว่ามันจะเริ่มต้นที่หกเรารู้เนาะระยะทาง เขาให้หาระยะทางนะ ระยะการเคลื่อนที่ อ่ะสูงครั้งที่หนึ่งเราได้หกเศษสามส่วนสี่ ระยะขึ้น ลง มันมีสองคูณด้วยเป็นสองคูณหกเศษสามส่วนสี่มีใครงง คำว่าระยะขึ้นลงคือมันเป็นระยะแบบกระดอนขึ้นลงอย่างเงี้ยเนี่ยอันเนี้ยขึ้นลง ปึ๊บขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงอย่างเงี้ยโอเคเนาะ อ่ะมันเป็นระยะขึ้นลงก็เลยมีสองคูณอยู่ด้วยครูก็เลยได้เป็นเท่าไหร่ลูกสิบสองเศษสามส่วนสี่ครูยังไม่ตัดนะเพราะเดี๋ยวครูจะเอาไปใส่สูตร ครั้งที่สองเราได้เป็นหกเศษสามส่วนสี่คูณสามส่วนอย่างนี้เนาะ อ่ะระยะขึ้นลงก็จะได้เป็น สองคูณหกเศษสามส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลังสอง อ่า ก็กลายเป็นสิบสองเศษสามส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลังสองเขียนมาขนาดนี้ถามหน่อยครั้งที่ n ล่ะ ครั้งที่ n ได้เป็นอะไร สิบสองเศษสามส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลัง n ใครงง อ่าไม่งงเด้อ ได้แล้ว ดังนั้นระยะทั้งหมดลูก ระยะทั้งหมดคิดว่าเป็นยังไงใช้สูตรอะไรได้บ้าง ระยะทั้งหมดอย่าลืมหกตัวแรกนะหกบวกกับสิบสอง วงเล็บเดี๋ยวนะอันแรกนี่ครั้งที่หนึ่งเนาะมันจะกลายเป็นสิบสองเศษสามส่วนสี่บวกสิบสองเศษสามส่วนสี่ยกกำลังสองบวกไปเรื่อยๆจนถึงบวกสิบสองเศษสามส่วนสี่ยกกำลัง n นักเรียนครูถามอะไรหน่อย อีข้างในเนี้ยหนูจะมานั่งบวกเอาเหมือนตอนนั้นไหมที่ครูให้ทำวิธีละวิธีตรงไหมที่ต้องมาคูณเอียงมาอะไรไหมไม่เราใช้สูตรอะไรได้เลยลูก ใช้สูตรอะไรได้เลย อันเมื่อกี้ข้างบนน่ะจาก R มีค่า เอฟ อาร์ สามส่วนสี่น้อยกว่าหรือมากกว่าหนึ่ง น้อยกว่าหนึ่ง จะได้ เอส เอ็น มีค่าเท่ากับอะไรเอ่ย เอ หนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งลบ R อ่าเราก็จะได้เป็น จะได้ ระยะทั้งหมด เท่ากับหกบวกด้วย เอ หนึ่ง คือสิบสองเศษสามส่วนสี่ อ่าส่วนด้วยหนึ่งลบ R คือ สามส่วนสี่ปึ๊บแบบนี้ ใครงงพอมาจากไหน นี่ไง เนื่องจากตรงนี้มันน้อยกว่าหนึ่ง บางคนครูหนูจะรู้ได้ไงว่า R เท่ากับเท่าไหร่ R เท่ากับสามส่วนสี่ ใช่ไหม อ่าโอเคเนาะในนี้เข้าใจไหมลูก เข้าใจยกมือให้หน่อย ความเงียบ เพื่อนเข้าใจไหม มีใครยกมือไหม อ้าวกำลังคิดงงตรงไหนไหมเอ่ย อ่าโอเค พอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็มาแทนค่าหาค่าลูก เราก็จะได้เป็น หกบวกอ่ะเราตัดทอนเนาะปึ๊บปึ๊บได้ สิบสองสี่สามเนาะอ่ะได้สาม ข้างล่างได้เท่าไหร่ ได้หนึ่งส่วนสี่ใช่ไหม แปลกๆ อ๋อ ได้ เอาสี่ขึ้นไปคูณเนาะ ก็จะกลายเป็นหกบวกกับ สี่ ไอ เก้า คูณอยู่กับสี่ใช่ไหม เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบสองเนาะ อ่า ได้แล้ว ผลรวมทั้งหมด อ่ะทีนี้ข้อนี้ นักเรียนข้อนี้เคยเรียนมาตอนมสองเดี๋ยวครูวันวันนี้ครูจะสอนหนึ่งข้อนี้พอจะหมดเวลาแล้ว นักเรียนอันนี้มันอ่านยังไง อ่านว่ายังไงใครจำได้ เคยอ่านแล้วตอนมสองเคยสอนพวกเรานี่แหละ ห้าจุด สี่สองเจ็ด เออนั่นแหละสองเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดมันเรียกว่าอะไร เอออ่านไหม ห้าจุดสี่สองเจ็ดสองเจ็ดสามเออมันเป็นจำนวนตรรกยะตรรกยะพอจำได้ไหม โอ๊ยพวกนี้ดิ อ่ะ เราเรียนกันมาแล้วคนที่สอนเธอก็คือครูอิ๋วนี่แหละ คืนครูมาหมดแล้วใช่ไหม ทำไมเป็นคนแบบนี้ เราก็จะได้เป็น ห้าจุดสี่ บวกอยู่กับครูจะเอาตรงศูนย์ตรงเนี้ยมันเรียกว่า ห้าจุดสี่สองเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดจุดจุดจุดไปเรื่อยๆใช่ไหมครูก็เป็น ห้าจุดสี่ บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด สองเจ็ดสองเจ็ดไปเรื่อยๆแบบนี้อันนี้งงไหมเอ่ย เราก็ได้เป็น ห้าจุดสี่ บวกอยู่กับ ศูนย์จุดสองเจ็ดสองเจ็ด ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ดสองเจ็ดซ้ำอย่างนี้เนาะ อ่าแบบนี้มีใครงงตรงไหนไหม นักเรียนทศนิยมซ้ำนักเรียนจำได้ไหมว่ามันมีการหาค่าลัด จุดกี่จุดเนี่ย สองจุดซ้ำกี่ตัวซ้ำสองตัวใส่เลขอะไรตัวส่วนนะสองตัว ใส่อะไรเป็นตัวส่วนสองตัวนะ เก้าสองตัวจำได้ไหม ไม่ซ้ำใส่ ศูนย์ข้างบนเป็นยี่สิบเจ็ด อ่าการเปลี่ยนเป็นเศษส่วน ห้าจุดสี่บวกยี่สิบเจ็ดส่วนเก้าร้อยเก้าสิบ พอจะจำในคลับคล้ายคลับคาบ้างไหม ในใครคล้ายๆนิดนึงว่า เอ้าวุ้นเส้นเธอเรียนกับใคร ไม่ได้เรียนกับครู ไม่ได้เรียนกับครู เรียนกับครูแค่แป๊บเดียว ห้องเนี้ยห้อง ห้องแปดอะเรียนกับครูห้องหกเรียนกับครู เออ ใช่ไหมทศนิยมซ้ำแล้วก็ห้องสามเรียนกับครูรุ่นเนี้ย แต่จำได้ใช่ไหมว่าเรียนอันเนี้ย เรียนกับครูแตงยิ่งเข้าใจกว่าเรียนกับครูอีกเธอต้องจำได้สิ เออ จำได้ยัง จำอะไรนะ จำครูได้แต่จำที่เรียนไม่ได้ อ่ะเป็นการเปลี่ยนให้เป็นอย่างเงี้ยลูกเป็นการเปลี่ยนให้เป็นสมมุติว่าเป็น ศูนย์จุดห้า นักเรียน ศูนย์จุดห้าห้าสาม อย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนเป็นอะไร ห้าส่วนเก้าอย่างนี้ไง พอจำได้ยัง อ่าทีนี้ ห้าจุดสี่ บวก ยี่สิบเจ็ด ส่วน เก้าร้อยเก้าสิบ ครูเปลี่ยนใหม่เป็น เศษส่วนให้มันเท่ากันเป็น ห้าสิบสี่ ส่วนด้วย สิบ บวก ยี่สิบเจ็ด ส่วน เก้า เก้า ศูนย์ อ่ะ ห้าสิบสี่ ครูก็เอาไปคูณ สิบเอ็ด เนาะเพื่อที่จะได้เป็น อ่ะอันนี้ตัดให้เสร็จเถอะ เหลือ สาม ส่วนด้วย หนึ่งร้อยสิบ เนาะอ่ะครูห้าสิบสี่ไปคูณ สิบเอ็ด ทั้งเศษและส่วน ได้เป็นเท่าไหร่ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ บวก ยี่สิบเจ็ด ส่วน หนึ่งหนึ่งศูนย์ มีค่าเท่ากับ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ส่วน หนึ่งหนึ่งศูนย์ อันนี้ครูไม่ออกข้อสอบหรอกเป็นความรู้มสองเรามหกแล้ว ดีไหม อะไรนะลูก เออบอกสาม โอเคขอบคุณมาก เห็นไหมพวกเราเข้าใจอ่ะ ไม่ธรรมดา ไม่ได้ทวนความรู้เดิมให้เลย ในมีเข้าใจไหมลูก ใครที่เข้ามาในมีเธออย่าหลงนะอีกซีกหนึ่งเป็นของพ่อนู้นนะ อ่าประมาณนี้ เตรียมตัวสอบมาให้ดีๆ บอกแนวไปหมดแล้วไปจำจำอ่านอ่านแนวมาให้ดีๆ มีแค่ห้าข้อขอกรุณาสอบให้ผ่านด้วย โอเค อ่ะ วันนี้พอแค่นี้ คนที่อยู่ในนี้ครูไปก่อนนะลูก บ๊ายบาย อ่าทำความเคารพ